สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง palam palam นะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม NEODUEL Backpack Monsters นะฮะ ซึ่งซึ่งซึ่งเขาไม่รู้เสถียรหรือเปล่า เราเข้าไปดูกันหน่อยนึงฮะ ปุ๊บกดผิดเขาที โอเค ที่เขาอัปเดตมาใหม่นะฮะ ก็เป็นคอสเมียน คอสเมียนมีการแบ่งประเภทแล้วนะฮะ ซึ่งวันนี้นะฮะผมก็เล็งไปที่สายน้ำแข็ง ซึ่งเล่นยากมากๆนะสายน้ำแข็งอะสายไฟก็โอเค สายลมก็ดี สายลมก็ดีนะฮะ แล้วก็สายพืชก็โอเค น่าโอเคหมดเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ไปเล่นทางไหนได้เล่นอันนั้นละกัน <laughs> เล่นอันนั้นละกัน สายพืชนี่รู้สึกจะเป็นสายป้องกันมั้ง ใช่ไหม สายป้องกันแต่ค่อนข้างเล่นยากนะ สายพืชเท่าที่ผมดูฮะ สู้สายไฟก็ไม่ได้ สายไฟเนี่ยน่าสนใจกว่าตั้งเยอะ เล่นง่ายกว่าด้วยฮะ แต่สายน้ำแข็งนี่ก็น่าสนใจนะฮะ น่าสนใจมากๆเลยสายน้ำแข็ง โอเค ส่วนที่ผมที่จะให้ไปดูก็คือฟิวชั่นฮะ ฟิวชั่นตอนนี้ก็คือสามารถที่จะบอกได้แล้วว่า อะไรต้องรวมกับอะไรบ้างนะ อะไรเดี๋ยวนะ อันนี้เขาบอกว่าอะไรอะ Link insert equipment for <laughs> insert force เหรอ เอ้าทำไมเขาสร้าง force อ่ะ หยดน้ำรวมรวมไฟได้ force งงปะ force เออ งงมาก งงมาก ไอเนี่ย ไอนี่ก็บอกสร้างโล่ on start ห้าโล่ สร้างโล่ห้าสิบ อืม แล้วก็ส่วนอื่นๆอีกมากมาย แต่มันติดที่ว่าเราไม่สามารถที่จะแบ่งกรุ๊ปได้เหมือนคอสเมียนนะฮะ ถ้าสมมติฟิวชั่นเนี่ยมันสามารถที่จะแบ่งกรุ๊ปได้ มันก็จะไม่ต้องเลื่อนอะไรขนาดนี้นะ <laughs> ไม่ต้องเลื่อนอะไรขนาดนี้ มันเลื่อนหูยกว่าลึกๆมากๆ แล้วนี้ผมจะเล่นสายน้ำแข็งอ่ะ มันหาของไม่ได้นะครับ โอเค ในเมื่อมาแล้วก็เข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าฮะ เกมนี้มีทั้งหมด สิบห้า wave นะครับ สิบห้า wave กับ ห้า ชีวิต ซึ่งตอนนี้ผมยังมีปัญหาอยู่ว่ามันเล่นยากมากๆฮะ อืม เล่นยากมากๆเลย เดี๋ยวเอานี้ เอาไหนดี เอานี้มาแล้วกัน เอานี้มาส่วนอันนี้ล็อกไว้หน่อยครับ ไปกันเลยฮะ สำหรับ wave แรกนะครับ
All eyes are on you, champ.
ขอ ให้มี damage อะไรก็ได้ เอามาก่อนนะครับ
Show us what you're made of.
ตี้ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เอ้ย หนึ่งจุดสาม นะฮะ ก็เร่งความเร็วไปนิดนึง นิดนึง โอเค ตี้ ได้ อยู่ครับ
An edge of your seat pick.
เน้นไปที่ชัยชนะก่อนนะฮะ เอิม อันนี้มาปั๊บ อันนี้วางตรงนี้ ตึ๊ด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  อันนี้ตัวเดียวพอแล้วครับ มิลล่า reroll หนึ่งทีมี คือตัวนี้เขาลิงก์กับพืชเนาะ ลิงก์กับพืช อันนี้ฝ่ายฟ้า อันนี้พืช เอิม เอาตัวนี้มา <laughs> reroll หมดแล้ว ไปกันต่อฮะ อิชูตัวเดียวนี่แพง เกิน
Who's ready to get
น้องอิชูนี่แพงมากๆเลย <laughs> คือทุกๆ debuff ที่เราสร้างมาเนี่ย น้องเขาจะ heal ให้หนึ่งหน่วยนะ แต่ทีนี้เราไม่มี debuff นะครับ เพราะฉะนั้นทนเอานิดนึงนะฮะ ตี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียเปรียบ เสียเปรียบฝ่ายตรงข้ามเขา damage เยอะกว่าฮะ
We won't judge you if you just don't.
เออ เล่นสองเกมแพ้ซะแล้ว แพ้ซะแล้ว โอเค เปลี่ยนสายฮะ Common and Rare Attack Cosmian เพิ่ม damage สี่ damage นะฮะ Common and Rare อันนี้อ่ะ อันนี้เขาบอกอะไรอ่ะ Common อันนี้แหละ <laughs> ไอ้สองตัวนี้เองเหรอ โอเค แล้วก็ทุกๆสาม Activate Link คุณจะได้ Random Buff เฮ้ย น่าสนใจ Reflect ห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมเอานี้มาแล้วกันฮะ อย่างน้อยก็ได้ของเอานี้มา ดึงมา เอาดึงมาวางก่อน อันนี้มาปุ๊บ อันนี้ดึง ดึงเอามาหน่อยหนึ่งฮะ reroll หนึ่งที อ่า อันนี้มา อันนี้มา เดี๋ยวดึง เดี๋ยวผมล็อกนี้ไว้หน่อยหนึ่งครับ แล้วก็ลูกน้ำ ลูกน้ำ แล้วก็ลูกน้ำนี้ต้องรวมลม อันนี้น้ำ อันนี้ต้องรวมน้ำแข็ง โอเค ส่วนอันนี้เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้นี่ นี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้ โอเคไหม โอเค ไปกันต่อครับ
Buckle up,
ฝ่ายตรงข้ามก็อุ๊ย
it's showtime.
damage เขาเยอะอยู่นะ แล้วมี regen ด้วยฮะ ดูโอปอน ดูโอปอนเขาจะให้สาม regen มานะฮะ แล้วก็ตี damage ค่อนข้างแรงนะ damage ค่อนข้างแรงฮะ
Just look at that grab.
ดูนี่ห่าง กันเป็นร้อยเลย ห่างกันเป็นร้อยเลย แล้วก็ได้สองหยดน้ำมา สองหยดน้ำมา เอาไงดีเรา หยิบอันนี้มาหนึ่ง เอาหยดน้ำมาหนึ่ง หยดน้ำมาสอง แล้วนี้มาหนึ่ง เหลือตังค์อยู่หนึ่งบาทฮะ หยดตังค์หนึ่งบาทก็ เท่านี้ปะ เดี๋ยวนี้วางไว้นี่ก่อนฮะ แล้วไปกันต่อครับ
Hold on tight.
ฝ่ายตรง ข้ามเล่นสายน้ำแล้วเขามีโล่
This is gonna be epic.
สร้างโล่ขึ้นมาเหรอ สร้างโล่ สร้างโล่เหรอ ปุ๊บตี ตอนนี้เราได้เปรียบอยู่นิดนึง นิดนึง เพราะว่าเรามี heat แล้วเขาลบ heat ได้เหรอ เขาลบ heat ได้ เขาลบ heat ได้ เพราะเขามีน้ำเหรอ ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่หรือเปล่า แต่ไม่รู้ฮะ damage เราแรงกว่าฮะ
What a nail biter.
โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่มีสายฟ้ามา เดี๋ยวผมรวมกับตัวนี้ไปก่อนหนึ่งตัวนะฮะ รวมไปก่อนหนึ่งตัว ปั๊บ เอานี้ขึ้น เอานี้วาง เอาลงมาฮะ ส่วนไม้ขีดนี่ผมขายทิ้งไป นี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ ตึ๊ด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  reroll หนึ่งที ธาตุพืช พืช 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 อืม นี้ไม่เอา reroll หนึ่งที มีอันนี้มาอีกหนึ่งตัว ไม่เอาแล้วฮะ มีสายฟ้ามาพอแล้ว หนึ่งตัวพอแล้วฮะ อันนี้มาวางไว้ตรงนี้ นี้มาปุ๊บ นี้วางตรงนี้ ได้อยู่ ได้อยู่ครับ เสือนอนกินตรงนี้หนึ่งตัว ไม่เอา reroll หนึ่งที มีธาตุลมมาแล้วฮะ มีธาตุลมมาใส่น้องไป ใส่น้องไปแล้วก็ ตึ๊ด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  อืม เอาไงสิ เอายังไงดีนะ เอายังไงดีเอ่ย เอิ่ม เอานี้วางไว้ตรงนี้ ไฟแช็ก ตอนนี้เหลือตังค์สามบาท สามบาทผมขายลูกไฟซื้ออันนี้มา อ่ะ นี้วางไว้ตรงนี้หนึ่ง วางไว้ตรงนี้สอง เอามังกรตัวนี้วางตรงนี้ ตึ๊ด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  โอเค ไปกันต่อฮะ
Hold on tight.
ฝ่ายตรง ข้ามเนี่ย
This is gonna be epic.
คอนจี้ คอนจี้เขารวมกิเลนไวมากอ่ะเขารวมกิเลนไวมาก เพิ่ม damage ในทุกๆหนึ่งหมอกที่สร้างได้นะฮะ ตอนนี้ damage เจ็ดแล้วแต่หมอกเขายังไม่ค่อยมีนะครับ คือมังกรเนี่ยเล่นยากนะ ไม่ใช่ว่าเราจะรวมได้แล้วก็ damage ได้เลย ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะรวมกับเพิ่ม damage ตาม debuff ที่เราสร้างได้นะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงนะครับ
Our strategy.
อืม โอเค แล้วก็เดี๋ยวเอานี้มาหนึ่ง แล้วก็ขยับ ขยับ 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 อ่า นี่วางตรงนี้ นี้หนึ่ง นี้สอง นี้สาม แล้วก็เอานี้วางไว้ตรงนี้ เพราะเขาเป็นธาตุสายฟ้าฮะ ธาตุสายฟ้า แล้วก็ได้ตัวนี้มา หนึ่ง สอง อันนี้มาก็ดีนะ เอามาครับ มาฮิวตัวเองฮะ ตั้งหมดแล้ว ตั้งหมดแล้ว แล้วก็ นี่วางนี้หนึ่ง อันนี้วางไว้นี่สอง ปึ๊บ ปึ๊บ ได้ไหม หรือวางไว้ตรงนี้ดี วางไว้ตรงนี้ดีกว่า น้องอิชูครับ อิชูวางไว้ตรงนี้ ส่วนอันนี้วางไว้นี่ก่อน นี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรฮะ แล้วไปกันต่อครับ อันนี้เก็บไว้
The stage is set.
เป็น damage ตัวเองนะฮะ
The crowd is roaring.
เก็บไว้เป็น damage ตัวเองก่อน ทุกๆหนึ่งลิงก์สร้างโล่ห้าหน่วยครับ แล้วก็ on start สร้างโล่อีกสิบหน่วยก็ได้สิบห้าหน่วยแต่หมดไปแล้วฮะ หมดไปแล้วฝ่ายตรงข้ามเล่นสาย stun นะ แต่ไม่รู้เขา stun เราได้เท่าไหร่แล้ว แต่เรามี heal ด้วย heal ด้วยฝ่ายตรงข้ามก็ heal เหมือนกัน heal เหมือนกัน เรา heal แค่หนึ่งหน่วย ตี้ ชนะใสๆฮะ ใสๆ เออ
Duck, duck, goose them right out of the
โอเค ได้ตัวนี้มาแล้ว ซึ่งไม่ได้ trigger กับอะไร แล้วก็ เจ็ด Energize Energize Random Legion Cosmian Every สอง Visitor อืม น่าสนใจ Random หนึ่ง อันนี้ Queen อันนี้นี้ เดี๋ยวผมหยิบอันนี้มาแล้วกันฮะ แล้วก็ เฮ้ย ตัวนี้น่าสนใจแต่ไม่เล่นฮะ ไม่เล่น เอาหยิบอันนี้มา reroll หนึ่งทีมีธาตุลมมาครับ หยิบธาตุลมมา นี่มีเจ้าปลาตัวนี้ครับหนึ่งตัวแล้ว reroll หนึ่งทีฮะ มีธาตุลมมาอีกหนึ่งเม็ด ล็อกช่องไว้ฮะ ล็อกช่องไว้แล้วก็เอาดากูลลง เอา เอาน้องขึ้น <laughs> เอาน้องขึ้น ต้องรวมกับธาตุลมฮะ ส่วนปลาตัวนี้มันต้องรวมกับธาตุลมใหญ่ฮะ ธาตุลมใหญ่ซึ่งเรามีลูกเดียว มีลูกเดียวแล้วก็ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อืมอืม อันนี้วางต้องวางท่านี้ด้วยนะ วางยากด้วยอะเราอะ วางยาก <laughs> แอบวางยากนะเนี่ย อันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้นี่หนึ่ง อันนี้วางไว้ตรงนี้สอง อันนี้วางไว้ตรง คือน้องเขาต้องรวมกับน้ำแข็งนะฮะ รวมกับน้ำแข็งซึ่ง อ้าว อยู่นี่เอง รวมกับน้ำแข็งครับ แล้วไปกันต่อฮะ ผมก็หาตั้งนานว่ารวมของไม่
The stage is set.
ได้ ฝ่ายตรงข้ามครับ
The crowd is roaring.
มี ให้หลง มีซูเกโกะ ซูเกโกะ มีเต่า มีไอ้นี่มันกุ้งใช่ไหม กุ้งแหละ ครับ ครับซี่ ครับซี่ ปู อืม ตี ตอนนี้เรามีธาตุไฟ มีไฟ มีไฟแช็กฮะ ช่วยๆกันเผาหน่อย มีน้ำแข็งด้วย ช่วยๆกันตีฮะ คือตอนเนี้ยผมเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งว่าเกมเนี้ยเราไม่สามารถที่จะเล่นแบบอย่างใดอย่างหนึ่งได้นะฮะ อย่างเช่นแบบสายน้ำแข็งก็น้ำแข็งจ๋าเลยไม่ได้ครับ จะเล่นสายน้ำน้ำจ๋าเลยก็ไม่ได้ คือมันต้องเล่นผสมผสมกันนะ เพราะว่า เพราะว่าอะไร <laughs> เพราะว่าเราโดนโดนหลายอย่างอะทุกทุกอย่าง เอ้าเราแพ้เฉยโห อะไรเนี่ย เขาเหลือนิดเดียวอ่ะแล้วแบบเราเหลือสามสิบแล้วโดนอะไรเข้าไปครับ <laughs> ให้หลง โอเคไม่เป็นไรครับไปกันต่อฮะ เว็บที่แปดชนะสี่แพ้สาม <laughs> ชนะสี่แพ้สามอ่ะโอเคเดี๋ยวผมหยิบนี้มาก่อนอันนี้ลูกลมอันนี้ลูกเดี๋ยวนะผมต้องใช้ลมในการสร้างตัวนี้ฮะรีโลหนึ่งทีมี อิชูอิชูมาอีกแล้วแล้วก็เดี๋ยวน้องนี้มารวมกัน รวมกันกับตรงนี้ อิชูวางนี่อันนี้วางตรงนี้ครับเดี๋ยวให้น้องรวมกันนะฮะแล้วก็ reload หนึ่งทีมีน้ำใหญ่ มีน้ำใหญ่ตัวนี้ต้องใช้ลมใหญ่มีตัวนี้เอ้ยนี่ล็อกไว้นี่ล็อกไว้ฮะน้องเขาต้องใช้ครับฟูบุกิ ฟูบุกิไหนดูซิฟูบุกิเขาต้องรวมอะไรบ้าง เหมือนจะรวมกับเม็ดใหญ่นะ ชึบชึบชึบคือน้องเล่นสายหมอกครับน่าสนใจมากรวมกับน้ำใหญ่ได้นี่ ไอ้ฟอกแฟนรวมกับน้ำใหญ่ครับ Epic Water ได้ฟูบุกินะฮะเดี๋ยวจำไว้นี่เราเม็ดเล็กละไอ้เม็ดนี้แล้วนะเนี่ยเดี๋ยวเรารวมกันเลยครับไม่ค่อยลิงอ่ะมันไม่ค่อยเห็นตอนนี้น้องเขา อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ข้างล่างก่อนฮะส่วนอันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนถ้ารวมปุ๊บมันจะได้น้ำแข็งเลยนะครับรวมปุ๊บได้น้ำแข็งเลยโอเคไปกันต่อครับ
The moment we've all been waiting for has come.
ฝ่ายตรงข้ามมาเสือนอนกินสองตัวแล้วก็น่าจะชนะได้หรือเปล่า เนเจอร์มิล่าเนเจอร์มิล่าแต่เราก็โดนโดนพิษ out of energy energy ไม่น่าพอครับผมคิดว่าเราน่าจะชนะได้เพราะเราบริหาร energy เก่งมากฮะตี้ ตี้แล้วเราสร้างน้ำแข็งได้ไหมได้ได้ได้เนี่ยห้า ห้าปุ๊บอันนี้ก็เด้งนะเด้งหนึ่งอันนี้เด้งสองสองสามห้าแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวเก้าสิบโอเค
Call a Bluebell because this guy's
ปุ๊บรวมกันได้เจ้าตัวนี้มาแล้วอันนี้วางไว้ วางไว้แถวนี้ก่อนแล้วกันฟูบุกิ ฟอกแฟนครับอันนี้มาส่วนอันนี้มาแล้วก็เหลือสองบาทรีโลหนึ่งทีมีลมเม็ดหนึ่ง ลมเม็ดหนึ่ง ลมเม็ดหนึ่ง อันนี้ธาตุลม ลมใหญ่ลมใหญ่ได้น้ำตัวนี้รวมนี่ป่ะ อันนี้ต้องเอาแอบไว้ก่อนฮะเอาแอบไว้ก่อนแล้วก็ ใช่ไหมเดี๋ยวผมลืม <laughs> ผมลืมนะเนี่ยผมไม่ค่อยคล่อง ไม่ค่อยคล่องฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิเหมือนเจ้าตัวนี้เขาต้องรวมกับลมใหญ่ใช่ฮะเซมิลเซมิลเป็นซูเป็นเซิร์ชใช่ไหมซูดโอเคเดี๋ยวรวมอันนี้เดี๋ยวรวมเขาไปฮะแล้วก็ได้ไหมเหมือนเก่า <laughs> เหมือนเก่าเออนี่ติดติดไว้ที่เดิมส่วนอันนี้เดี๋ยวเอาออกมาอันนี้ลมใหญ่วางไว้ตรงนี้น้ำใหญ่ น้ำใหญ่เดี๋ยวค่อยว่ากันฮะแล้วก็ได้แค่นี้ปะไปกันต่อครับ
Hold on tight.
ฝ่ายตรง ข้ามเล่นสายสายฟ้า
This is gonna be epic.
เออ สายฟ้ามีทั้งลมมีทั้งน้ำดูดิ มีหมอกด้วยฮะ มีหมอกมาด้วย เอาตี ตีเข้าไปฮะ ตีเข้าไป ตอนนี้เราน่าจะได้เปรียบ น่าจะ น่าจะได้เปรียบแน่ๆครับ damage เราได้ ตอนนี้เรา heal ได้ฮะ ตอนนี้ debuff เราก็สร้างเยอะเหมือนกัน แล้ว attack mid เฮ้ย เราโดนหมอก เราโดนหมอกฮะ ไอตัวนี้มันสร้างหมอกได้ฮะ สร้างหมอกหนึ่งโดนฟ้าผ่าอีกสี่ครับ แล้วโดน stun ไปด้วยนะฮะ แต่เรายั่นที่ไหนอ่ะ ไม่ยั่นอยู่แล้วครับ ตี
You pulled a victory out of your hat.
ตี โอ เค ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ย ได้ลมใหญ่พอดีเลย เอ้า แล้วผมเพิ่งรวมลมใหญ่ แม่ เอาเดี๋ยวหยิบมาก่อนครับ ฟุบุกิเนี่ยเขาต้องรวมกับลม ลมใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวนะ ฟุบุกิเป็นลมต้องรวมกับน้ำใหญ่ อันนี้ต้องรวมกับลมใหญ่ก่อน แล้วก็เอานี้วางไว้ตรงนี้ Energy พอหรือเปล่าไม่รู้ครับ พอหรือเปล่าไม่รู้ reroll หนึ่งที มีน้ำใหญ่มา อ้าว โอเคเลยครับ โอเคเลย เหลือตังสามบาท reroll เล่นหนึ่งที มีน้ำครึ่ง น้ำครึ่ง เอานี้วางตรงนี้ เดี๋ยวผมต้องรวมน้ำแข็งฮะ ล็อกนี้ไว้หน่อย ล็อกนี้ไว้หน่อยฮะ แล้วก็ไอ้เม็ดนี้ อืม นี้วางนี้ก็ได้ ส่วนอันนี้วางตรงนี้หนึ่ง วางนี้สองครับ แล้วก็ไปกันต่อฮะ
Ready or not,
ฝ่ายตรง ข้าม
here we go.
นี่มีเซิร์ชแล้ว แล้วก็มีมังกรน้ำไฮหลงฮะ ไฮหลง ตอนนี้เราเสียเปรียบฮะ เสียเปรียบอยู่แปดสิบหน่วย ตี ตอนนี้สูสีแล้วครับ สูสีแล้ว สูสีแล้ว damage เขาแรงกว่านะ แต่เราได้ debuff ที่เยอะกว่า ได้ debuff ที่เยอะกว่า เราตี ตีร้อยสี่สิบเนี่ย debuff เราดีกว่าฮะ ขอ อีก
You fought with heart.
ไม่ได้
Now just work.
debuff debuff เขาเยอะกว่า เขาแรงกว่าเยอะเลย ได้น้ำใหญ่มา โอเค Cosmian if you have more Cosmian there อะไรเนี่ย Opinion by อะไรสักอย่างไม่รู้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เกณฑ์ห้า random zone เอานี้ดีกัน ปึ๊บ โอ้โห ได้ช่องมา โอเค เอาช่องมาฮะ เอาช่องมา อันนี้เร่งความเร็ว เดี๋ยวผมขอเวลาจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมังกรตัวนี้ยังหาเลิกหาชัยไปรวมเขาไม่ได้ฮะ โอเค ไปกันต่อครับ
Brace yourselves for an epic showdown.
ฝ่ายตรงข้าม อุ้ยสายฮิว สายฮิวครับ เขาเน้น เน้นเกราะ เน้นโล่ ตี สาย debuff ด้วย สายธรรมชาติ debuff อืม ยากไหม ขนามือแล้วเปล่า ตี ตอนนี้เราได้อยู่ไหม ได้อยู่ เดี๋ยวเรารวมฟูบุกิก่อนนะฮะ ตี โหห่าง <laughs> โดน โดนไปเยอะเลย โดนไปเยอะแล้ว ตี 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 ขออีกทีนึง ขออีกทีนึง มีกันฮิวขึ้นมา ฮิวขึ้นมา ยังไม่ตาย ยังไม่ตายสนิท เราตี ตี ขอ หื
Oh, you our strategy proved better.
ม เอ อ อ่ะ เว็บที่สิบสองครับ ชนะเจ็ดแพ้สี่ ได้ฟูบุกิมา ฟูบุกิมาปุ๊บเขาจะลิงก์กับแบบนี้ แล้วเดี๋ยวผมขอเวลาจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราได้สายน้ำแข็งแล้วนะ สายน้ำแข็งแล้วก็มีไฟแช็กอยู่สามอัน <laughs> เหลือกันชีวิตหนึ่ง ตอนนี้เรา wave ที่สิบสองแล้ว อีกสาม wave เราไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะฮะ ไปกันต่อครับ
The arena trembles with anticipation.
ตอนนี้เราฮิวได้ อ่ะ ฮิวได้ มีฉุสองตัว <laughs> ช่วยๆกัน ช่วยๆกันนะ เราตี เราตีเข้าไป ตอนนี้เราสร้าง สร้างหมอกได้แค่สี่หน่วย <laughs> สี่หน่วย สี่หน่วย แต่ตอนนี้เราได้อยู่นะ ได้อยู่ เราฝ่ายตรงข้ามเขาสร้างหมอกได้เยอะกว่าเรานะ สิบแปด เข้าไปแล้วเราสร้างแค่สี่หน่วย ฟูบุกิทำงานหน่อยสิครับ แต่ฝ่ายตรงข้ามเขาไม่มิดเลยนะ ไม่มิดเลยฮะ ไม่มิดเลย แต่เราสร้างน้ำแข็ง เขาบอกว่าถ้ามิดปุ๊บเขาจะสร้างน้ำแข็งให้ฮะ ตี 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 ได้อยู่ฮะ โอเค มังกรมันเกิดครับ summon ออกมาแล้วฮะ มังกรเรา summon ออกมาปุ๊บจะวางไว้ท่าไหนเนี่ย วางไว้ท่าไหนได้ ตึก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  วาง โอ้โห วางไว้ท่านี้เหรอ ดีเหรอ เอาวางไว้ท่านี้แล้วกัน วางไว้ท่านี้ ติ๊กตอก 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 อ่ะ โอเค นี่วางไว้ตรงนี้ หนึ่ง สอง อันนี้ไฟแช็กไว้ลนหัวนี่ก็ได้ reload หนึ่งที มีน้ำ มีน้ำอีกละ อ่ะ วางไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็ reload หนึ่งที มีน้ำอีกอันนึง อ่ะ เดี๋ยววางไว้แถวนี้ <laughs> มันวางไว้ใกล้กันไม่ได้นะประเด็นอ่ะ นี่วางไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย เขาบอก if all link or activate หนึ่ง all buff เฮ้ย น่าสนใจ วางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันฮะ แล้วก็ reload หนึ่งทีมีน้ำอีกอันหนึ่ง ไม่เป็นไรครับ ไปกันต่อฮะ มังกรของเรานะครับ
Feel the excitement in the air?
ในทุ กๆ ทุกๆ น้ำแข็งที่เราสร้างเนี่ยเขาจะเพิ่มห้า damage ใช่ป่ะ ใช่ไหมสิบหกแล้ว สิบหกแล้ว สิบเก้าแล้ว damage แรงอยู่ฮะ ตี ตีทั้งฮีททั้งมาเราเรา <laughs> บอก on link อันนี้ได้สามหน่วยเพราะลิงแค่สามตัวฮะ ตี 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 โอเค เอ้ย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 โอ้โหตกตกใจ
Our strategy proved better.
หมด อือหือ ดูดิเนี่ย โดน damage โดน damage มาฮะ ก็ มันดูยังไงของมัน <laughs> คือมันเลื่อน มัน มันเลื่อนไม่ได้นะ อันนี้คือแบบว่าเมาส์ผมเลื่อนลงมา ไอ้นี่ก็เลื่อนตามอะ คือมัน มันไม่ปกติอะ มันต้องเลื่อนขึ้นแล้วเมาส์ด้วยนะ scroll มันหมุนไม่ได้ <laughs> scroll เมาส์หมุนไม่ได้ฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมปรับความเร็วลงเป็นประมาณ ศูนย์จุดแปด แล้วกัน เดี๋ยวดูไม่ทันฮะ โอเค ไปกันต่อครับ เหลือชีวิตสุดท้ายกับ wave ที่สิบสี่ฮะ wave ที่สิบสี่ เอานี้มาอีก อ่ะ เดี๋ยวมาเร่งความเร็วในการ regen energy นะฮะ reload หนึ่งที เออ มีฟูบุกิอีกหนึ่งตัว แต่มันต้องลิงก์กับธาตุลมฮะ แต่นี่น้องลิงก์กับน้ำแข็งไง เอ้ย นี่ไงมัน อ๋อ เราไม่มีน้ำใหญ่ มีน้ำใหญ่ปุ๊บ stage ที่สิบสี่แล้ว stage ที่สิบสี่ก็ไม่ทันแล้วฮะ reload หนึ่งที อันนี้อีกอันหนึ่งปะล่ะ นี่ฮะ วางไว้ตรงนี้เลย มันไส้ เอ้ย น้องนี้มาทีหลัง เพิ่งออกฮะ คือน้องรวมร่างเป็นก็อดซิลล่าได้ <laughs> ไม่ใช่ เป็นทีเล็กได้นะ reload หนึ่งทีมีน้ำใหญ่ มีเปกัสซัสนู่นนี่นั่น โอเค ไม่มีปัญหาแล้วครับ ไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามเล่นสาย
The arena trembles with anticipation.
ผักอีกแล้ว โอ้โหเขาทั้งฮิวทั้งโล่ฮะ แล้วเขาจะทำ damage ให้เรา แล้วดูเลือดเขามีพันหนึ่งร้อย แล้วโล่เขาจะหมดหรือยังเนี่ย สาม หนึ่ง ห้า โอเค โล่หมดแล้วฮะ เราเริ่มตีเลย เริ่มตี แล้วฝ่ายตรงข้ามสร้างโล่อีกแล้ว ตี ตี ตอนนี้เจ็ดร้อย หกร้อย เขาเหลือเก้าร้อยกว่า เราตี ตี ขออีกทีนึง ขออีกทีนึง ห่างกันสามร้อย ห่างกันสามร้อย เราตี ตี ห้าร้อย ตี โอ้โห ตีช้า ตีช้า เอาเราลด speed ฮะ เราลด speed เอาตีเลย หกร้อย ไม่ไหวอะ ไม่ไหวฮะ แต่ buff เราเต็มเลยนะ buff เราเต็มเลยฮะ ตี โอ้โห แล้วก็สร้างโล่มาอีก อื้อหื อ
That could have gone better,
สายสร้างโล่
but it also could have gone worse.
ดี จริงๆ ตามจริงผมยังไม่ได้ศึกษานะ สายสร้างโล่มันทำยังไงเนี่ย เนี่ยเขาบอกว่า Link on Stat ได้สิบสาม ตัวไหนมันสร้างโล่ได้เนี่ย On Start Trigger ตัวนี้เหรอ เขาบอกว่า Trigger สองโล่ทุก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 คอสเมียนธาตุพืช ก็รวมๆกันแล้วก็เยอะอยู่กับธาตุพืชหมดเลยฮะ น่าสนใจฮะ ก็ไม่เคยเล่นสายพืชสักทีนะ สายถึกสายแท้งสายสะสะท้อนเนี่ย แต่เรา buff เต็มเลยนะ <laughs> buff เต็มเลยนะ เออ สู้ไม่ได้ได้ไงเนี่ย <laughs> โอเค ถึงจะไม่ถึง สิบห้า wave ก็น่าสนุก สนุกดีฮะ สนุกดี wave ที่ สิบสี่ แล้วด้วย อ่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ